เอาก็หาเองไอ้เหี้ยมีปัญญาเปล่าสัตว์หรือหาไม่เป็นหรือยังไง
มานะครับเขียนโรงพยาบาลนะเขียนโรงพยาบาลนะ
หนีทำเหี้ยหนีดิ
เขียนโรงพยาบาลถึงตรงเขตอันนี้นะครับตรงนู้นนะตรงป้ายนะ
ไปเบ้ย ไปเบ้ย บ้านมึงอย่างเหี้ย
รถพังรถต้องลงรถพังรถต้องลงโอ้ยรถพังแล้ว
ได้โดนกูชนดิโดนกูชน โดนกูชนดิรถโดนกูชนโดนกูชน
โอ้ยรถอุ้ยเฮียรถไม่แต่งเกาะหรือเปล่ารถไม่แต่งเกาะหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย รถเอ้าเสือกคุยอะไรกับรถกูไอ้เหี้ย ชนไรมึงชนไรมึงชนไรมึงไอ้เหี้ยรถรถแบบสีฟ้าเหี้ยมึงปัญญาอ่อนเอาไว้จัดไอ้เหี้ยโดนดูโดนไรมอนมากไฟเหรอไอ้เหี้ย
ไปเลยแต่
ฮะไม่รู้ว่า เหมือนเนาะ มีคนเดียวอ่ะว่าไงอ่ะ รถเออผมล็อกรถไว้อ่ะแล้วรถก็ก็พังด้วย ไม่รู้ล็อกติดเปล่าแต่ล็อกแล้วอ่ะ
ไม่น่าติดไม่น่าติด
เอาไงอ่ะมันมีคนเดียวอ่ะ
นี่ไงเล่นตรงเนี้ย
มันอุ้ยแต่มันกว่าจะมานะเอาปะน่ะ รถพังไรสัตว์กูจะลงไรเหี้ยชนคุยนักหนาไว้สัตว์ฟังภาษาคน
รถพัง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 
หนียังหมาไอ้ควาย
รู้เรื่องปะ เหี้ยที่หมาไอ้สัตว์ที่กระจอกคุยลงมาดิสัตว์ มึงลงมาดิ
เหี้ย ห่างจุกตูดจ้าห่างจุกตูดจ้า
มึงลงมาดิมึงกล้าไหมไอ้สัตว์ลงมาดิสัตว์คุยไม่กล้าไม่กล้าไอ้เหี้ยที่ส่งจีให้เพื่อนบอกเพื่อนกูจะโดนไรสัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คุย
มา
ห่างจุกตูดจ้า
คุยหาจุดตูดไอ้เหี้ยหาจุดตูดมึงมึงมึงทำอะไรกูได้มึงทำทำเหี้ยอะไรกูได้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกูได้เหี้ยมาดิสัตว์มึงก็ลงมาดิคุยไม่กล้าไอ้เหี้ยนี่ไม่กล้าไอ้สัตว์ท้าแป้งคุณมึงเหี้ยเด็กน้อยคุย
ควายหนียังหมาไอ้เหี้ยกระจอก หนียังหมาไอ้เหี้ย
แบบไอ้เหี้ยนี่แบบ เหี้ยนี่อายุอายุแบบอายุแบบอาวุโสไอ้ที่ผู้อาวุโสไอ้สัตว์แต่เสือกทาแป้งไอ้คุยหน้ามันอะมึงไอ้ที่หน้าหน้าก็มันไอ้ที่หน้าเป็นกะไอ้สัตว์
ตรงตรงพักหนียังหมา เออเตอ แพมเหี้ยเลย
คุยเนี่ยเหี้ย
คุยเลยแพมคุยเลย
คุยเนี่ยอ้าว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 ชนน้ำคุยอะไรมึงจะชนน้ำคุยอะไรฮะไอ้สัตว์
แพมคุยเลย แพมคุยเลย
ไม่ชนน้ำคุยอะไรเหี้ยไม่ชนน้ำคนคุยอะไรไอ้สัตว์น้ำคุยเนี่ยคุยเนี่ยเถียงไม่ออกดิเถียงไม่ออกดิเถียงไม่ออกดิสัตว์เถียงไม่ออกดิไอ้คุย
แพมคุยเลย เหี้ยอะไรเปิดน้ำลายกู
เถียงไม่ออกดิ
รถพังนานแล้วนะ
มึงอะ
เถียงไม่ออกดิ
รถพังนานแล้วนะเมื่อจะลงครับ
เถียงไม่ออกดิ
อะไรครับรถกูไม่พังไอ้ควายมึง
สัตว์ เถียงไม่ออกเถียงไม่ออกแล้วกูด่าเถียงไม่ออกไอ้คุย
เออเหี้ย ควาย
ทุเรศไอ้ทุเรศที่อัปลักษณ์ไอ้สัตว์ที่อัปลักษณ์ไอ้คุยไอ้แก่ก็แก่ไอ้ตาทาทาแป้งนะพี่ไอ้อัปลักษณ์ไอ้สัตว์
มึงสิ
คุยเหี้ยไอ้ทุเรศสัตว์หน้าตาก็อัปลักษณ์นะมึงสัตว์ที่ปากบูดปากเบี้ยวไอ้สัตว์ คุย ฟันก็หล่อเหี้ยหน้าก็หัก เหี้ยลูกกูต่อยดั้งหักอ่ะ
ไปไปไปวิ่งเหรอวิ่งเอารถดีกว่า
เอออยู่ไงอันนี้ดิ มีแบบที่ไหนเล่นบ้างวะ ตอนนี้ปืนมันยิงไม่โดนหรอกมันโง่
ไปเล่นในร้านมันอะ
เออเอาไงอ่ะ
อ่า
แต่ผมก็เล่นยากอยู่นะคอนอะในร้านอ่ะ
เลยเล่นง่าย
หลังคาปะ
เล่นไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เล่นบ้าน
โอ้ยเหี้ย ร้านก็ได้ได้หมดอะ ตามมาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไป
เสือกคุยอะไร พวกกูมันไร้สัตว์พวกมึงเป็นหมาเห็นพวกมึงชแวงกันน้อยกูบายบายพวกมึงมันไอควายแล้วมึงจำไว้พวกกูอะคือไว้ไฮแกงพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู
ไอ้เหี้ยมึงดูโดราเอมอนมากไปเหรอไอ้สัตว์เหี้ยฟ้าขาวไอ้คุย ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยที่แบบปัญญาอ่อนไอ้สัตว์แบบดูดูโดราเอมอนเยอะไอ้สัตว์ไอ้ของพิเศษอะมึงอะ คุยแหละแล้วมันเหี้ยอะไรแบบไอ้สัตว์พูดแต่คำเดิม
lady สัตว์คนระดับเด็กเฮียกูมัน crazy แล้วพวก
เหมือนหมา
อันนี้อะไรมึงเหี้ย
กูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามา
เฮียเพื่อนกูมาวิ่งเหมือนหมา
มาดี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 มาจับ
ซามากูใส่กระบาลเข้า
ไอ้
มาดีมา
หัวมึง
เหี้ย
ดีมาดี
ป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับเอเคกาดยิงกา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 เกตมันนี่คิดอะคิดอะแรง
ไม่กล้าไอ้สัตว์มึงจะวิ่งเชิงอะไรไปเหี้ยไอ้สัตว์วิ่งเชิงมาคุยเลยมึงเข้ามาดิ
มาดีมาดี
ร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรงถือกระชอบผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่าแอคตอนนี้กูแข็งแกร่งถึงขั้นไร้เทียมทานบอกเพื่อนมึงอย่าเลื้อนอย่ามามั่วบ้านงานนะพวกมึงแค้นจัดเห่ามันหมาข้างทางแล้วในตอนที่กูพุ่งอย่าเสือกมาขั้นกลางเดี๋ยวโดนกูล้างบ้านให้ให้แม่มึงเรียกไอ้เหี้ยไปล้างจานไม่มีความปราณีของกูในชั้นความแล้วถ้ามึงข้องใจเหี้ยอะไรก็ทักมาไอ้สัสสัสมองไปทางไหนก็มีแต่พวกกระจอกว่ะมองไปทางไหนพวกมึงก็เหมือนกันหมดความแตกต่างมึงไม่มีสักหยดแล้วถ้ามึงอยากมีปัญหาเดี๋ยวกูจะรับจบเก่งเจ๋งแค่ไหนมึงช่วยไปตามมาทีกูเห็นแต่ขี้ข้าที่คอยมาตามลาวีพวกมึง
วิ่งเชิงมาคุยเลยมึงเข้ามาดิไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เหี้ย
มาบอกเอ้ยหนีแล้วอยู่ทำไมอ่ะเพื่อนหนี
รู้กันดีว่ากูไม่เคยปานี รู้แล้วสับว่าพวกมึงวอนโดนตีอะไรกับมูเดอร์กูเป็นฆาตกร
เพื่อนหนีอยู่ทำไม หนีดิเพื่อน
ไก่ชากมึงมาฆาตกรรมฟาดหัวมึงด้วยกระบองทำพวกมึงเป็นศพวินาศกรรมเดี๋ยวมึงโดนตามยิง
ไอ้คุย
ออกล่าเหยื่ออยู่ในยามราตรีพวกกูพูดไม่ชัดเหมือนภาษาบาลี
มึงตัดตัวชุบเป็นกันเปล่าวะไอ้เหี้ยมึงโง่แต่ไว้ไอ้สัตว์ เว้ยให้กูสอนไปไอ้เหี้ย
เด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงตายคาตีน
เว้ยไม่แปลกหรอกไฟเลเบลมึงแพ้ไอ้คุย reset ก็ไม่เป็นกระจอก
อย่าไอสัตว์มาดูพี่ระดับกูปีศาจอย่างมึงมันลูกี้เอาเงินมายิงกาดจะลุยหรือกุชชี่ตามล่ามึงมันอยู่ในมูฟี่โทษทีว่าหมัดรุ่นๆพวกกูแม่งพุ่งเหมือนอูกาบาตพละกำลังกูแข็งแกร่งเหมือนสัตว์
เติมมาเนี่ย โอ้ เดินออกมา
ไอ้มึงแพ้
ประหลาด
เดินออกมา
ก็โง่ไอ้
แรกแรกซ้อม
เดินออกมา
เหี้ยมึงมึงแบบมึงแบบเล็งไปปะ
แรงอยู่กับชานบาทกูกระโดดไซคิกมึงไปอวกาศไม่ต้องไปกาดสกิลกูสับประหลาดถ้ามึงดับอนาถมึงมันดีแต่ปากตู่ตู่หมัดมึงยังต่อยอากาศพุ่งเหมือนอูกาบาตคุย
ไอ้เหี้ย เว้ยโง่จัด
เต็งพี่เล่น
กูอยากจะด่าคุยมึงยังเบ
เนี่ยไอ้เหี้ยจะโดนคอนกูขี้เลยไอ้กระจอก
ปนปนปน ปนปนปน
พวกมึง
ไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์โดนคอนกูตีตายไปสองคนไอ้คุย
ตัวจำเจ ฆ่ากูไม่ลังเล แรงพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูฆ่าไม่
นิ่งศพหน่อยครับฮัลโหลฮัลโหลนิ่งศพหน่อยครับ
แบบปากหลามที่เล่นก็กากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นลบ
ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์
หัวดำหัวดำนิ่งศพหน่อยหัวดำ
อาวุธทิ้งนะมึงอ่ะ
อร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู
ฮัลโหลหัวดำนิ่งศพหน่อย
lady